โอมชานติ วันนี้วันที่ 29 เดือนสิงหาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของ Murli ในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องโชว์หรือเปิดเผยพ่อผ่าน เพื่อความประพฤติที่สูงส่งและอ่อนหวานของลูก จงให้คำแนะนำของพ่อกับทุกๆคน แล้วทำให้พวกเขาได้รับสิทธิ์ในมรดกเขา คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกๆผู้ที่อยู่ในสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ คำตอบพวกเขานั้นจะอยู่อ่อนหวานและน่ารักมากๆ พวกเขาจะทำตามสีหมัดอย่างแม่นยำ พวกเขาไม่เคยทำข้ออ้างเกี่ยวกับการที่จะทำงานใดๆ พวกเขาพูดอยู่เสมอว่าฮาจี ครับ แน่นอน พวกเขาไม่เคยพูดไม่ ในขณะที่ผู้คนสำนึกของการเป็นร่างคิดว่าพวกเขานั้นจะสูญเสียเกียรติของเขาโดยการทำงานเฉพาะชนิดใด ลูกสำนึกของการเป็นดวงญาณจะทำตามคำสั่งของพ่ออยู่เสมอ พวกเขานั้นมีความนับถือต่อพ่ออย่างเต็มที่ พวกเขาไม่เคยโกรธหรือไม่เชื่อฟังพ่อ พวกเขานั้นจะไม่มีการติดยึดต่อร่างกายของเขา พวกเขาจะทำให้ทุกสิ่ง ของพวกเขาเจริญรุ่งเรือง โดยการมีการจดจำชิบบาบา พวกเขาจะไม่ทำลายสิ่งใดๆ ดังนั้น ลูกสำนึกดวงญาณจะอ่อนหวานและน่ารัก จะทำตามสีหมัดของชิบบาบา เขาจะให้เกียรติต่อพ่อ ลูกสำนึกของการเป็นร่างนั้น จะไม่มีความเคารพและไม่เชื่อฟังต่อบาบาในคำสั่งของบาบาด้วย สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงคบเพื่อน ดวงญาณชั้นหนึ่งที่รู้แจ้ง จงอยู่ในสำนึกดวงญาณและคงอยู่ห่างไกลจากการคบเพื่อนที่อยู่ในสำนึกล่าง จุดที่สอง รับใช้ยักย่าด้วยความรักอย่างมากมาย และ มีหัวใจที่ซื่อสัตย์ จงมีความรักและอ่อนหวานมากๆ แสดงให้เห็นตัวลูกเองนั้นอยู่อย่างมีค่า อย่าได้ไม่เชื่อฟังเกี่ยวกับสิ่งใด พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้ คุณธรรม และพลัง และบริจาคมันเป็นการบริจาคที่ยิ่งใหญ่ ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้คุณธรรม และพลัง และก็บริจาคมัน เช่นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ จงเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่และบริจาคพลังอันใดอันหนึ่ง คุณธรรม หรืออัญมณีแห่งความรู้ให้กับดวงญาณผู้ที่เข้ามาสู่การติดต่อ หรือมีความสัมพันธ์อยู่กับลูก ความหมายของ จิตวิญญาณในการบริจาคก็คือการให้ความร่วมมือลูกนั้นมีสมบัติของความรู้และก็ยังสมบัติของพลังและก็คุณธรรม จงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยทั้งสามเหล่านี้ ไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งเดียวไม่ว่าดวงญาณจะเป็นเช่นใดถ้าแม้นเขาดูหมิ่นหรือประณามลูกให้บริจาคคุณธรรมให้กับพวกเขาด้วยทัศนคติ และสภาพของลูก คติพจน์ในวันนี้ผู้ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของ พ่อผู้เดียวไม่สามารถได้รับอิทธิพล จากดวงญาณอื่นๆได้ซ้ำผู้ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของพ่อผู้เดียวไม่สามารถได้รับอิทธิพลจากดวงญาณอื่นใดได้อัจฉะโอมชานติ